อาจจะเงาเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผม อาจารย์หนันสายหมอบครับผม คือเกา
ใส่คาน
คือเกาหัวยิกยิก
ตกหัว
เป็นยังครับ
ยิ่งนกก็ถือนี่นี่
โอ้
ยิ่งนกยิ่งนกก็ถือครับนี่
ยิ่งนกกับยิ่งนกทั้งหลังครับผม
ยิ่งดากมันยิ่งดากมัน
เจ้ามะขามหวาน เป็นไงมะขามหวานมือนี่
ฮอนแดดเดี๋ยวหาน้ำพางก่อน
ครับผม
หาน้ำพางก่อนหาน้ำพาง
ยาวๆนะครับ สามแต้มแล้วครับ นี่สองแต้มครับผมแต้มที่สามครับผมยังไม่ได้ปลดเลยครับ
หาน้ำพางกัน ทำบานฮอนแดด แดดเริ่มฮ้อนแดดเริ่มฮ้อน
กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผม โอ้นกปลานี่มีโตใหญ่ๆครับ แต่เด็ดๆทั้งนั้นเลย แต้มที่สามครับ
หาน้ำพางให้ทำบานมาเป็นฮ้อนแดด
นี่ครับ เบาเบาเบา
นกไก่หน้าก็ไม่ได้กิน โอ้
แต้มที่สามครับผมเสานี่นะครับเนาะ
นกไก่หน้าก็ไม่ได้กินย้อน
เสาส้นเสาเลย
พานดินบการ พานดินบการในข้างปะเนี่ยก่อน
เป็นยังคือ ยิ่งมาถือ
มันอยู่ในป่าดิเห็นแต่ดาก
ยิ่งนกทั้งด่างก็บ่ถือแล้ว
ดังบับปวดเถืออยู่ถึงดากมันซ้ำอยู่ทรง
โอ้ <laughs> ไหนแลบลิ้นมึงเด้อ
ลินบการเลย
<laughs> พระเอก
ลินบการ มันนี่ลินบการเลยมันนี่
พระเอกซ่องครับพระเอกซ่องครับ
ลินบการเลย
ติดตามนะครับติดตามช่อง YouTube ครับผมช่อง YouTube Jassada Sangdee ครับภาษาอังกฤษครับผม ครับ
ลินบการลินบการครับ
จากกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายหาครับผมคำหวานเป็นไงคำหวานมาเนี่ย
คำบานฮอนแดด
ฮะ
คำบานฮอนแดดเอาไว้แล้วคำบาน
คำหวาน เอาลูกเอา
เอาไว้แล้วคำบานฮอนแดด
เอาครับ
ข้างหน่อยกัน
ฝากติดตามครับผมนี่พระเอกช่องผมนะครับ ไปใช้ไปกันหุ่นหนังกติกของข้อโอ้ของมันตัดสีแตก <laughs> ครับมวนมวนครับผมวันหยุด
เอาไว้เอาไว้กันม้าใช่ตรงนี้
ครับผม
ม้ามันลาย
วันหยุดครับผมวันหยุดมื้อนี้ผมผมสิหยุดวันอาทิตย์เนาะครับเนาะวันจันทร์ฮอดวันเสาร์ก็เฮ็ดเฮ็ดงานครับผม
เขามาช่วยนี่ม้ามันลายเอาไว้กันม้าครับนี่
อืม เบอ <laughs> ผมนึกว่าเอาหนังสติ๊กมายิงนก ยิงนกพอได้ปิ้งโอ้
ไว้กันม้าม้ามันเฮา
ไปกันหมานั่นวะ เจ้าของมะขามหวานครับจานอันสายหมอบเนาะครับเนาะหมานคือกันมะขามหวานครับ
เดี๋ยวพังมันเนี่ยก่อนครับ
ที่เด็ดเทือนครับนี่ครับดูตัวตนมันมะขามหวาน
พังมันเนี่ยก่อนครับ
ครับ ครับตัวตน นกอายุกงอะ ประมาณ ห้าหกปีนะครับเนาะ เพิ่นเข่ามือเพิ่นขนาด ทางขึ้นวัฒขัน นะครับนะ
เอาพังจังหน่อยกัน
ครับ
อ่อนแดดแดดเริ่มแห้ง
เบิ้งครับว่าเบิ้งตัวตนเฉลยครับแต่ว่าตัวตนเฉลยเดี๋ยวอู้มีแต่ตัวใหญ่ครับ แต่เด็ดๆตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
มันนี่จัดจัด จัดเต็มจัดเต็มมันนี่จัดเต็ม
ครับ เอาอีกตัวหนึ่งบ้านได้ออกจากพะเนี่ยเลยครับเจ้ากาครับผมเจ้ากา นกผมเองครับ
เต็ม
<laughs> เอาผ่าคุ้มไว้ก่อน โอ้สายจวดเลยมือนี่คือที่เก็บกดแห้งครับกา
มาถึงหมองมาถึงหมองครับ
มาถึกหม่องหรือว่าจักนะครับเนาะสามแต้มเลย
ถึงหมองก้นมกกวนให้ได้บุ
อืม
เดี๋ยวพางพะเนียดหน่อยกันโอ้ได้ที่แล้ว
มาครับ มาครับมวนๆน้ำกันนะครับเนาะกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่เนาะครับเนาะจากกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผม วันอาทิตย์อาจสิมีเทือครับ ขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตลูกขออนุญาตเต้าออกมาได้เนาะครับเนาะ
อ่าเสร็จแล้วข้างเสร็จแล้ววันนี้เดี๋ยวข้างพี่
ธรรมดาแหละครับ แนวมันหมักเนาะครับเนาะ สะเลยเนี่ยหลายครับ <laughs> มวนๆครับผม หมายก็จะเป็นคลองนะครับเนาะเป็นคลองด้านหนึ่งเป็นทุ่งนานะครับเป็นสายไฟสายนั่น
อ้อนดีๆหน่อยครับ
แดดก็เริ่มออก
แดดมันร้อน
อืม วิเคราะห์ดูวิเคราะห์ดูมือนี่
ต้นข้าง นะ
วิเคราะห์ให้ฟังดูมือนี่
วิเคราะห์บอกโอ้วิเคราะห์ว่านั่นได้ตอนนี้
อืม สี่
คำหวานบ่ค่อยจวดปานใดมื้อนี้
สี่
มันเป็นอหย่างของมันบ่จวดอยู่แต่ว่านกบ่เขาเขามาเหยียบแล้วบ่
อืม อืม
ค้อนฟังนี่ ลั่นแต่บ่โดน
ครับ
มันค้อน เนี่ยใดบุนี่ ค้อนฟังนี่ก็เก็บมาสิบเจ็ด สิบแปดแล้วค้อนฟังนี่
อืม พระเอกช่องนะครับผมมะขามหวานกับพระเอกช่อง
แต่ว่ามา มื้อนี้มันเป็นหยังคือจังบ่หมาน
เจ้าของกับพระเอกช่องนะครับเนาะ
มามื้อนี้ตีอยู่แต่ว่าแหงบ่ถือครับสงสัยนกดาออกครับ
โอ้ ได้ขนวะ
บ่ไปฮอดไปเบิ่งแล้วมันลั่นอยู่
อืมขนกับว่าติด
มันตีแต่ว่านกนอนเฝ้าอยู่หั่นละ
ครับ ขนกับขนกับว่าติด
ตี บ่
ห่วย
ยังแต่มันสิขี่ใส่ตัว
<laughs> คือว่าคือว่าหนังสติ๊ก <laughs> คือว่าหนังสติ๊กยิงเอารถ
โอ้ยหนังติ๊กยิ่งยันถึงนกต่อเจ้าของ ยันถึงนกต่อเจ้าของ
เป็นว่า
เลยบ่กล้ายิง
เป็นว่านะครับเอาหนังสติ๊กยิงกับยันถึงตกต่อจากของ โอ้คือฟางหนาแต่ว่า
อืมทำไมกันนะ
เอา
มันแดดร้อนแดดร้อนแดดเริ่มร้อน
ขันบ่ล่ะคำหวานฟางหนาหลาย
คันคันคัน
เต้ ฟางหนาหลายโอ้หุ่มเย็นเนี่ยนอนเว้นบ่ไหวเด้
เป็นยา จังหน่อยก็นอน นอนตื่นขึ้นคือ
<laughs> อาทิตย์ที่แล้ว ออกมาประมาณจะ ครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ
คือพ่อเพิ่นละเพิ่น
แต่ว่า คำหวาน
นอนตื่นขึ้น
คำหวานโอ้หมุกหลายเจ้าของ <laughs> เจ็บขา
เจ็บขา ทำท่าเจ็บขาก็เป็น
เออโอ้
โอ
้
ย
ยนอคำหวานเลย
ลงไปเปื้อนเจ็บขา
มือหลังไปโตคนเดียวไปจัดเอาสองแต้มครับ ที่ผมเอาลงคลิปอยู่ประจำนะครับผม ขามหวานกับเด็ดเด็ดที่กันครับผม
ทำท่าเจ็บขา ทำท่าเจ็บขาก็เป็นนกที่บ้ายังบุ สลาดครับยันคนบ้า
สะเลยครับผมหุ่นตัวหนึ่งข้าพเนียดอยู่ผม <laughs> ว่าเนี่ยเอาออกครับผมนั่งว่าก็นั่งเล่นอยู่ครับ
เอา
เวลาตอนนี้ก็ประมาณสัก สามโมงครับผมสามโมงนิดๆขึ้นม้วนๆครับผมพ่อได้แก้เครียดนะครับเนาะ
นกกินเนี่ยกินน้ำแล้วก็สิขึ้นตัวบัดนี้ ขึ้นตัวไปเรื่อยๆ สายห้าสายห้าครับ
อืม
เดี๋ยวหาใบใหม่อีกสองสามใบกัน
หาไปไหม โอ้
ข้างอีกทีหน่อยกันนะ
อืม ครับผม
สายหมอบต้องปลาหกหกหน่อยจึงหมอบได้
อืม
<laughs> ปลาหกหมอบไปแล้วเชนหลังตัว
อืม เอาครับผมฝากติดตามไว้ด้วยครับฝากติดตามกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ